เขาฮิตกันแบบเกาหลีไงมันต้องบางๆ lean ๆอะไร เอล เอส อะไรเงี้ยก็แบบได้ เดี๋ยวทำให้เด็กๆดู ลูกชายบอกโหพ่อทำอย่างนี้ลูกก็ไม่มีที่ยืนเลยนะ
เป็นร่างทองในวัยหกสิบเอ็ดอ่ะ
แต่ก่อนก็ไม่ถึงกับแย่ ตั้งแต่เป็นพระเอกมาทุกคนก็รู้ว่าไม่ใช่สายถอดอ่ะ เริ่มแบบลง ไอ จี ไม่ใส่เสื้อพี่บุ๊กแหม เดี๋ยวนี้เอาใหญ่นะ แฟนฉันก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้มีบิกินี่บิกินี่เลยเหรอแหมหกสิบแล้วเหมือนกันเนี่ยที่ตัวเองยังถอดเลย ขอถอดบ้างเถอะ เป็นการขิงใส่กัน
หลังอวดภาพซิกแพคของตัวเองในอินสตาแกรมส่วนตัว แต่พระเอกรุ่นใหญ่ แซม ยุรนันท์ ภมรมนตรี ก็ทำเอาแฟนๆ ฮือฮากับรูปร่างของชายในวัย หกสิบเอ็ด ปี ที่กลับมาเป็นร่างเด็กหนุ่ม เอว ยี่สิบเก้า หรือไซส์ S เหมือนสมัยเป็นนายแบบที่เพิ่งเข้าวงการใหม่ๆได้ ทั้งนี้แซมยุรนันท์เปิดใจอย่างปลื้มๆว่าอยากทำให้คนอื่นได้เห็นเป็นตัวอย่างว่าการมีอายุเยอะหรือมีเวลาน้อยไม่ใช่ข้ออ้างในการดูแลสุขภาพ และตนอยากทำให้เด็กดูว่าคนรุ่นนี้ก็ปั้นหุ่นเทรนด์ฮิตแบบเกาหลีได้เหมือนกัน จากนั้นได้พูดถึงภรรยา มุกมาริสา ว่าเริ่มใส่บิกินี่อวดความเซ็กซี่ลงในโซเชียลเช่นกัน จึงขิงใส่กันเล่นๆ เพราะคนยุคนี้ไม่ได้มองเป็นเรื่องอนาจารแล้ว แต่ตนกับภรรยาก็เตือนกันว่าให้ระวังการเลือกรูปลง ดูที่เหมาะสมกับวัย และสื่อทางการดูแลสุขภาพเป็นหลักมากกว่า
จริงๆมันมีมันมีเป้าหมายเพราะว่ามันเป็นมันเป็น challenge เป็น challenge ที่เราต้องทำเพื่อเพื่อสิ่งหนึ่งใช้เวลาประมาณสี่เดือน เราก็บอกทำไมต้องสี่เดือนล่ะเร็วกว่านั้นได้ไหมไม่รู้จะมีอายุถึงสี่เดือนหรือเปล่า เขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นวินัยต้องเยอะนะก็แบบก็ไม่เป็นไรก็ถือโอกาสว่าดูแลสุขภาพด้วยสำหรับพี่ซิกแพคมันเป็นผลพลอยได้ดีกว่า จริงๆเราอยากดูแลสุขภาพอยู่แล้ว แต่ว่าซิกแพคมันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจอีกหลายๆคนนะแบบว่าเฮ้ย รุ่นนี้เขายังเขายังทำได้นี่แล้วทำไมคนอื่นๆจะไม่ทำได้นะครับ ก็มันก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์เพราะว่าหลังจากที่ภาพออกไปคนก็รู้สึกว่าแบบเออ นี่มันเป็นแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยคนรุ่นนี้เขายังทำได้เลยแค่มีวินัยกับตัวเองเท่านั้นเองรักตัวเองให้มากขึ้น พอซิกแพคมันได้อะสุขภาพมันดีด้วยแน่นอน เพราะว่าไขมัน มันลดลงนะครับ โอกาสที่เราจะเป็นเบาหวานความดันโรคหัวใจต่างๆ มันก็น้อยลงด้วยงั้นวินัยมากในเรื่องของอาหารการกินนะครับ เยอะมากเพราะว่าต้องดูแลเรื่องอาหารว่าแต่ละมื้อต้องทานอะไร แล้วก็มีเทรนเนอร์คอยดูว่ามันพอหรือยังไม่พอต้องเสริมยังไง หรืออันนี้มันขาดยังไงเอ่อเกินยังไงต้องเอาออกยังไง แล้วก็ที่สำคัญต้องอยู่บนลู่วิ่งเยอะมาก อยู่บนลู่วิ่งทีก็ต้องชั่วโมงกว่านะครับ แล้วก็ burn ให้ได้กี่แคลอรี่ แล้วก็ต้องชั่งน้ำหนักส่งทุกวันอะไรเงี้ย ส่วนการเข้ายิมก็อยู่ในยิมมา ยี่สิบ กว่าปีอยู่แล้วไม่ได้เพิ่งจะมาเล่นนะครับ คือเอ่อทำธุรกิจยิมด้วย แล้วก็เข้าใจอยู่แล้วว่าการเล่นเวทเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ เขาฮิตกันแบบเกาหลีไง มันต้องบางๆ lean ๆอะไรเงี้ยไม่ใช่เหมือนสมัยสมัยก่อนที่แบบ กล้ามมันเป็นอย่างนี้นี่เขาต้อง lean เอล เอส อะไรเงี้ยก็แบบได้ เดี๋ยวทำให้เด็กๆดูเออว่าพอทำได้เหมือนกันว่าถึงเวลาปั๊บก็สามารถกลับไป เอว ยี่สิบเก้าเหมือนตอนเป็นพระเอกหนุ่มๆตอนเป็นนายแบบได้เช่นกันก็จริงๆแค่นี้เองครับแต่ตอนนี้ขึ้นละเพราะว่ามันผอมเกินไปเพราะตอนที่ลงใหม่ๆหรือหกสิบนิดๆอ่ะเอวยี่สิบเก้าก็แบบ ผ่านเซเว่นกลัวหมาเซเว่นเห่าแล้วหกล้มคือมันมันผอมบางนะครับแต่ก็โอเคอาจอาจจะถ่ายรูปแล้วดูเพรียวสวยแต่เอาจริงตัวตัวจริงมันแอบแอบบางเกินไปคือเราก็ต้องประเมินและประมาณตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าโปรแกรมเนี่ยต้องรู้เราต้องเจออะไรบ้างก็เช็คสุขภาพก่อนยังพอได้หัวใจยังพอได้นะครับก็เลยก็เลยกล้าหาญที่จะลุกขึ้นทำแล้วก็กลัวที่สุดคือจะโทรมหรือเปล่า นะครับก็ต้องคอยเติมสารอาหารให้เราไม่โทรมเพราะหลายๆคนเวลาลดน้ำหนักมากๆหรือมีซิกแพคอ่ะมันจะดูแบบ
โตเหี่ยว
ดูโทรมเหี่ยวอะไรเงี้ยซึ่งเราแบบถ้าโทรมเหี่ยวแล้วแก่เลยนะเพราะเราไม่ใช่เด็กแล้วครับก็ต้องระวังเรื่องนี้ควบคู่กันไป
มีคนรอบข้างมาแซวมาขอดูซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยไหม
ตลอดเลยเดินมาแม้กระทั่งทุกคนขอดูขอจับเนี่ยมาอ๋อมันก็ไม่สามารถจะเขม่าตัวเองตลอดเวลานะที่ถามว่าอะไรนะภรรยา
ภรรยาว่าไง
ต้องบอกว่าต้องเกิดความร่วมมือกันในบ้านด้วยในเมื่อลำบากมากเพราะว่าอาหารการกินเราเปลี่ยนไปครับภรรยาก็จะต้องสรรหาอาหารให้แต่เช้าว่าโปรตีนต้องเท่าไหร่คาร์โบไฮเดรตต้องเท่าไหร่ห้ามใส่อะไรบ้างมันก็จะมี list มาเต็มไปหมดเลยแล้วก็ลูกสาวก็เพิ่นจบเชฟจากฝรั่งเศสนางก็จะแบบเนรมิตอาหารต่างๆให้ซึ่งเวลามันวางพร้อมๆกันของแม่กับลูกอ่ะเอาสิฉันต้องกินของใครวะเนี่ยก็สนุกก็กลายว่าตอนนี้ทั้งบ้านเลยกลายเป็นวินัยในการกินอาหารดีขึ้นเพราะว่าโดยเฉพาะลูกชายบอกโอ้โหพ่อทำอย่างนี้ลูกก็ไม่มีที่ยืนเลยนะเออเขาก็พยายามจะเห็นว่าพ่อยังทำได้ทำไมลูกก็ต้องทำได้ถ้าถ้าลูกมีวินัยให้ได้เท่า
หลายคนแซวว่าเป็นร่างทองในวัยหกสิบเอ็ดอ่ะพี่แซม
ก็อยากจะบอกว่าแต่ก่อนก็ไม่ถึงกับแย่แต่ว่าตั้งแต่เป็นพระเอกมาทุกคนก็รู้ว่า เรื่องถอดไม่เคยถอดนะถ้าฉากไหนมีถอดก็ต้องคุยกับผู้กำกับยาวคือแบบไม่ใช่สายถอดอะ เล่นแม่เบี้ยยังไม่ถอดเลยขนาดเป็นละครอีโรติกอะทุกคนรู้ว่าแบบ หนึ่งเป็นคน keep character มากไอ้เรื่องแบบมาถอดโดยเฉพาะถ้าถอดไม่มีเหตุผลน่ะมันเราเชื่อว่าเป็นแบบอย่างเป็นไอดอลของคนในหลายๆรุ่นน่ะเห็นการจะมี love scene หรือการจะมีอะไรแล้วถอดอ่ะมันเป็นการระวังมากโดยเฉพาะดารายุคเก่านะครับ แต่นี่ก็ถอดเป็นเรื่องปกติเนาะ ที่กลับมาเล่นจากจุดไปสิบแปดปีมาเล่นใบไม้ที่ปลิดปลิวที่เนี่ยมันมีฉากถอดอะแรกๆแบบจะคุยกับผู้กำกับว่าไงดีอะเอ้ยจะบอกว่าไงคือไม่ต่อแต่คิดไปคิดมาอย่าเรื่องเยอะเลยเออมันก็ถอดก็ไม่ถึงกับอายใครนะแต่ก็ระหว่างถ่ายอะเอาคนอื่นออกไปก่อนได้ไหม เหมือนเหมือนดาราผู้หญิงเลยมันมีฉากถอดเสื้อแล้วต้องให้ออกไปคือแต่มันนั่งคิดที่เราอายขนาดนี้เลยเหรอแต่ออกมาแล้วก็ไม่แย่นะเออประมาณนั้นแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ลีนแบบนี้
ตอนนี้ก็ถอดได้ไม่อายแล้วล่ะค่ะ
อาย วันที่ถ่ายเนี่ยอายมากแรกๆก็แบบพี่แซมไม่ต้องถ่ายอะไรมากเพราะใน reference ที่พี่ถ่ายอ่ะมันคือใส่เสื้อแล้วก็แค่ปลด เออแต่ก็คือถ่ายไปถ่ายมาถ่ายไปเติมตรงนี้หน่อยนะน้องฉัตรตัวดีเติมตรงนี้หน่อยเดี๋ยวหนูนี่ทำเป็นสีแทนตรงนี้หน่อยนะไปมาเสื้ออัดออกไปแล้วครับ
พี่มุกแซวไหมคะร่างทองหรือว่าเอ๊ะขอสะกิดหน่อยขออะไรอย่างนี้ไหมคะ
พี่มุกแซวมานานแล้วตั้งแต่เริ่มเริ่มแบบลง ไอ จี ต่างๆแล้วเริ่มไปสระว่ายน้ำแล้วมีรูปแบบไม่ใส่เสื้อพี่มุกแหมเดี๋ยวนี้เอาใหญ่นะ แฟนฉันก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้มีบิกินี่ แล้วบอกนี่บิกินี่เลยเหรอบิกินี่เลยเหรอแหม หกสิบแล้วเหมือนกันเนี่ยที่ตัวเองยังถอดเลยขอถอดบ้างเถอะ
อันนี้ไม่ใช่การเอาคืนกันใช่ไหมคะ
เป็นการขิงใส่กัน ก็ไม่เป็นไรเราก็ถือว่าในยุคนี้คนไม่ได้มองว่ามันอนาจารแล้วอะแต่เราก็ต้องบอกว่าระวังบางรูปกันแล้วกันเพราะว่าอย่าให้คนเขารู้สึกว่าลุงป้ามันไม่ใช่เวลาของเธออะไรเงี้ยถ้าจะลงอะไรก็ไม่ให้เขารู้สึกว่าแบบเรากำลังบอกให้เรื่องสุขภาพดีกว่าไม่ได้จะมาโชว์สังขารหรอกเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะเราก็รูปร่างดีสู้เด็กๆไม่ได้หรอกแต่เพียงแต่ว่าอยากให้แค่เป็นแรงบันดาลใจว่าแบบอย่าไปห่วงว่าแบบอย่าเอาอายุเป็นตัวตั้งอย่ามีข้อแม้ครับถ้าบอกว่าไม่มีเวลามันเป็นข้ออ้างของคนที่ไม่มีวินัยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าบอกว่าอายุเยอะแล้วทำไม่ได้ทำให้เห็นแล้วไงว่าทำได้แล้วมองถ้าผมทำได้อะอายุเท่านี้แล้วมีเวลาแค่นี้ยังทำได้ผมว่าทุกคนทำได้หมดงั้นก็ขอบคุณที่ทุกคนพูดถึงนะพี่ชื่นใจพี่ก็ไปอ่านในแต่ละเพจเนี่ยมันก็มีคอมเมนต์นะส่วนใหญ่ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือแบบขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจอ่ะไอ้เรื่องไอ้เรื่องหล่อมันเป็นเรื่องที่ว่ามันเป็นเรื่องที่เขาให้กำลังใจเรามากกว่าพี่ไม่ได้ไปหลงตรงนั้นเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่เขาบอกว่าขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เขาเขาจะดูแลตัวเองจะไปบอกสามีหรือไปบอกพ่อตัวเองเนี่ยพี่คิดว่ามันตรงวัตถุประสงค์ที่พี่ทำก็คือว่าไม่ได้ให้คนมาแบบไม่ได้กะจะถอดให้คนมาชมว่าเราเราหล่อเราร่างดีเพราะว่าคนอื่นดีกว่าเราเยอะแยะเลยแต่แค่อยากให้เป็นแรงบันดาลใจแค่นั้นเอง